สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องการปักชำกิ่งพันธุ์ต่างๆนะครับวันนี้ผมจะนำมาสามชนิด เพื่อที่จะพิสูจน์น้ำยาเร่งรากนะครับที่ผมทำคิดค้นสูตรใหม่นี้ขึ้นมาเราจะไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ นี่ก็คือน้ำยาเร่งรากนะครับที่ผมทำแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับประกอบไปด้วยหอมแดงว่านหางจระเข้แล้วก็อบเชยที่แช่ในน้ำเอาไว้หนึ่งคืนนะครับเสร็จแล้วผมก็เอาไปบด รวมกันกรองเอาเฉพาะน้ำเนี่ยนะครับก็จะได้เป็นน้ำยาเร่งรากแบบนี้และผมก็นำเป็นกิ่งพันธุ์นะครับทั้งหมดสามชนิดชนิดละสามท่อนนะครับอันนี้เป็น มันเบอรี่นะครับหรือต้นหม่อนนั่นเองนะครับสามกิ่งแช่ลงไปเลย ส่วนอันนี้เป็น ต้นเม็กนะครับนี่เป็นผักที่กินกับลาบอร่อยมากนะครับต้นเม็กสามกิ่งผมก็แช่ลงไปเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นกิ่งเชอรี่นะครับกิ่งเชอรี่สามกิ่งเหมือนกันผมก็จะแช่ เอาไว้นะครับ สามถึงห้า นาที ส่วนอันนี้ก็เป็นก้นขวดนะครับที่ผมตัดออกนะครับผมใส่ขุยมะพร้าวแล้วก็ดินผสมกันนะครับเป็นดินปลูกใส่ลงไป นะครับทั้งหมดสาม สามอัน สามกระถางนะครับแล้วก็มี อันนี้เป็นถุงพลาสติกนะครับถุงพลาสติกใส แล้วก็หนังยางครับรออีกห้านาทีนะครับผมจะแช่เอาไว้ในตรงนี้ห้านาทีและอีกห้านาทีผมก็จะมาปักชำครับ ห้านาทีผ่านไปนะครับทั้งหมดนี้มีอยู่เก้ากิ่ง ซึ่งเก้ากิ่งนี้นะครับผมจะแบ่งเป็น สามกลุ่ม นะครับโดย กลุ่มละ หนึ่งกิ่งหนึ่งอย่างนะครับอันนี้เป็นกิ่งเชอรี่นะครับกิ่งเชอรี่ก็ใส่เข้าไป นี่ นี่ก็กิ่งเชอรี่นะครับ อันนี้ก็กิ่งเชอรี่เหมือนกัน อันนี้เป็นต้นเม็กนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นเม็กครับต้นใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นเม็กเหมือนกันครับ อันนี้เป็นมันเบอรี่นะครับ หรือลูกหม่อนบ้านเรานี่เองนะครับ อันนี้ก็มันเบอรี่ครับ อันนี้ก็มันเบอรี่นะครับ หลังจากนี้ผมก็จะ ใส่หนังยางเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดด้วยถุงพลาสติกใสนะครับ ครอบเอาไว้ อันนี้เป็นการควบแน่นนะครับ ไม่ให้อากาศเข้าหรืออากาศออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนี่นะครับ ดึงหนังยาง ขึ้นมารัดเอาไว้นะครับ ผมจะทำแบบนี้ทุกถุงเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ น้ำยาเร่งรากที่เหลือตรงนี้นะครับ ผมก็กรอกใส่ในขวด เอาไว้นะครับ เก็บไว้ในตู้เย็นได้หลายเดือนเลยนะครับ เราสามารถที่จะนำกลับมาใช้ใหม่อีกได้นะครับ โดยที่มันจะไม่สิ้นเปลืองเท่าไหร่ คราวนี้เราก็มารอลุ้นกันครับว่า มันจะเกิดรากอันไหนเกิดรากเร็วกว่านะครับ คอยลุ้นกันนะครับ ต้องขอโทษพี่ๆเกษตรกรด้วยนะครับ ที่การบันทึกเสียงระบบบันทึกเสียงของผมเนี่ยมันขาดหายไปช่วงหนึ่ง แต่ก็สรุปว่าใช้ได้นะครับสำหรับ น้ำยาเร่งรากสูตรสามพลังใช้ได้นะครับ ขอบคุณพี่ๆเกษตรกรทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าพี่ๆเกษตรกรคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ